สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องแนนนี่จังนะคะ มาทอดไส้กรอกให้ดูวิธีการทอดยังไงให้อร่อย อันนี้เป็นไส้กรอกนมนะคะ ซื้อที่แมคโคร แป๊บนึงนะ เราก็เปิดเสียบปลั๊ก แล้วก็เป็นเตาไฟฟ้านะคะ แล้วก็ปรับมาเป็นไฟที่ 2 พอ ไฟแรงเดี๋ยวมันจะไหม้ เราไม่อยากให้เขาไหม้ นี่หอมมากเลย ไส้กรอกพวกนี้ต้องแช่เย็นจัดๆก่อนนะคะ แล้วก็ให้มาแบบละลายน้ำเพื่อล้างเมือกก่อน ไม่งั้นมันจะคาว นี่ก็รอให้เขาโดนความร้อนจากกระทะไฟฟ้า แล้วก็ทอดให้มันเหลืองกรอบค่ะ แล้วก็นำขึ้นได้เลยรับประทาน อาจจะใส่ซอสมะเขือเทศ หรือว่าซอสมายองเนสทานก็ได้ค่ะ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่นะคะ